ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ลูกน้ำจะมาบอกว่าก่อนไปมหาลัยทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นต้องแต่งหน้าทำผมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออผมยังไม่เสร็จ อันนี้นะคะ ตาใส่คอนแทคเลนส์รุ่น Venus วันนี้ลายชัดนิดนึงนะคะ แล้วก็ขนตาปลอม Fairy Wing นะคะ เป็น เอส ดับเบิลยู ศูนย์สี่ แบบนี้นะคะ จะมีช่อห่างๆเนี่ย เห็นไหมมันก็จะแบบแต่ติดออกมาคือไม่ได้เยอะเหมือนอย่างนี้นะ อันนี้คือทำมาเพื่อความฟรุ้งฟริ้งของผู้หญิงมากสำหรับใครที่อยากแบบคู่เดียวจบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังมีอีกหลายเบอร์ค่ะให้เลือกแน่ๆๆกล่องเก๋ก็น่ารักมากเลยนะคะ อ่ะมาผมกันเลยดีกว่านะคะก่อน วันนี้จะมาแนะนำอันใหม่ด้วยแหละ พูดเลยว่า สุดเตรงกระดิ่งแมวอีกแล้วฟักทอง วันนี้ค่ะลูกน้ำจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นแกนทำผมวอลลุ่ม แกนดีด้วยอันนี้เป็นอันเดียวโดดๆเลย ไม่ใช่แกนอัตโนมัติ โอเคนะทำความเข้าใจกันมันก่อน มันคือแผ่นความร้อนตรงลับมาแล้วนะ คนที่ตามหาว่า เอออยากได้อันที่มันมีแบบ อันเดียวมีไหมอะไรอย่างนี้ อันนี้เลย ทำทีละชั้นทีละชั้นนะคะ เคล็ดลับก็คือพยายามให้มันแบบสุดอย่างนี้ แล้วก็งมเข้ามาเออเพื่อทำให้มันเป็นแบบวอลลุ่มทำได้ทั้งผมสั้นและผมยาวและอีกอย่างหนึ่งมีคนถามน้ำเยอะมากว่าผมเสียไหม ดูสีหัวน้ำ น้ำทำสีผมมาเยอะมาก แต่น้ำเชื่อว่าการกัดสีหรือการทำผมน้ำอ่ะหนักกว่าเยอะ ฉะนั้นน้ำมีการดูแลผมที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลย มันอยู่ที่การดูแลผมของเราด้วยไม่ใช่ว่า เออไม่ใช่ว่าอยู่ที่ อุปกรณ์ทำผมอย่างเดียวคือน้ำต้องทำผมไปมหาลัยทุกวันเป็นสิ่งเดียวที่ต้องทำแม้ว่าจะตื่นแบบไม่ไหวหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างอย่าง เอ่อหน้าอย่างเงี้ยน้ำยังใส่แว่นใส่อะไรได้ไง แต่ผมมันไม่ได้ ใช่ไหมครับ มีวอลลุ่มหัวริบแบน มีวอลลุ่มหัวริบแบน นี่นะคะก็แล้วจับปลอยข้างหน้าข้างหน้าแล้วก็ม้วนย้อนแบบนี้ คือแล้วแต่ของแต่ละหน้าของแต่ละคนจะเป็นยังไงนะว่าชอบแบบ ปาดไม่ปาดอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาซ้ำซ้ำเหมือนแบบซ้ำอีกรอบนึงอะไรเงี้ยซ้ำวอลลุ่มอีกรอบนึง ไม่มี volume แล้วนะคะแกนที่ลูกน้ำใช้จะเป็น สามสิบ มิลนะคะ ซึ่งเป็นแกนแบบ คือเชื่อน้ำเหอะ น้ำเป็นคนทำผมทุกวันน่ะ แกนเนี้ยโอเค ถ้าเล็กกว่านี้มันก็จะแบบเป็นลอนแบบเล็กหย่อยอะมันก็จะดูแก่เกินไปอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยพอดีปุ๊บ แล้วเดี๋ยวพอมันตอนคลายๆอะไรเงี้ย มันก็จะดูเป็น volume สวยนะคะ เลยใครที่อยากได้รีบสั่งนะ เพราะว่าของมีมาไม่เยอะส่วนไดร์เก้าหัว ถ้าใครอยากได้เป็นเซตใหญ่ เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูนะคะ ก็ลองสั่งได้ ยังมีอยู่ เออ อย่างนี้ดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นการแต่งหน้าทำผมไปมหาลัยก็ไม่ได้แน่นมาก ไม่ได้เยอะมาก ก็ฉีดสเปรย์ แต่ว่าน้ำไม่ต้องฉีดเพราะเป็นคนแบบผมแห้งไง คือมันก็อยู่อย่างนี้ทั้งวัน แต่ว่าเป็นคนอื่นอาจจะต้องแบบว่ามีการฉีดสเปรย์สเปรย์นิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ จะเป็นแกนม้วนผมแบบ volume หรือว่าจะเป็นไดร์แบบเก้าหัวนะคะ ก็สามารถทำให้ผมเสียเนี่ยดูมี volume ได้ แต่ว่าอยู่อยู่ที่ว่าลูกค้าเนี่ยชอบแบบไหนนะคะ จะชอบแบบเป็นเซตใหญ่หรือว่าจะชอบเป็นแบบอันเดียวต่อการสะดวกง่ายต่อการสะดวกพกพานะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ไลน์มาที่ลูกน้ำสโตร์นะคะ สามารถทำได้ทั้งผมสั้นและผมยาวใครอยากทำผมแบบง่าย ๆ แบบที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินให้กับร้านทำผมรีบสั่งเลยนะคะ